ผลของการปรับครม.ครั้งนี้นะคะรายชื่อของคนที่หลุดก็คือหลุดจริง มีพ่อใหญ่สุทินคลังแสงเกือบหลับแต่กลับมาได้ แต่คุณหมอชลน่านล่าสุดเพจของคุณหมอชลน่าน FC เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ละเป็นรูปคุณหมอชลน่านโดนเหยียบย่ำแล้วก็เปลี่ยนรูปหน้าปกชลน่านพีชีพโดดเดี่ยวโดนกระทืบผู้คนหนีเข้าซอกหลืบหลบมุมไหนเพราะผ่านพ้นผู้คนตะเกียกตะกายเหยียบย่ำแย่งเป็นใหญ่ไร้ยางอาย นี่ไงถึงบอกไงว่าอะไรรู้ไหม ว่า จะต้องรีบให้มันจบเรื่องแล้วก็ต้องรีบไปเคลียร์กันเอง แบบนี้นี่มันคือการสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองเรียกว่าหลังจากนี้เนี่ยบางคนขาลอยบางคนก็มีตำแหน่งแต่เธอนึกออกไหมคนเป็นรัฐมนตรีมาแล้วอะ ถ้าไปเป็นตำแหน่งอื่นที่มันไม่ใช่รัฐมนตรีหรือน้อยกว่ามันคือการ downgrade มันคือการ downgrade เหมือนเธออัปเกรดซอฟต์แวร์ไปแล้วเธอมา downgrade ลงมันไม่ได้นะคะ มันไม่เก๋แล้วนะ คือถ้าจะไม่ได้ก็คือไม่เป็นเลยดีกว่าสมมุติว่าถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไปเป็นประธานสภาอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นประมุขฝั่งนิติบัญญัติแต่ ท่านวันนอร์ก็คือออกมาสัมภาษณ์ชัดเจนแล้วว่า จะปรับอะไรก็ปรับไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางฝั่งนิติบัญญัติค่ะ เพราะฉะนั้นคุณหมอชลน่านก็อยู่ในจุดที่ขาลอย และตอนนี้ก็คือเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองพรรคต้องรีบออกมาเคลียร์ไม่งั้นก็จะเละเทะตุ้มเป๊ะแย่งอำนาจกันฉ่ำคนก็จะเมากัน